มาดูที่เทดินนะครับ แนวร่วมฟ้าบันดาลก่อสร้างครับภารกิจเทดินเสริม หลังคัน หน้างานที่กำลังขุดลอกอยู่นะครับขุดแคน บ้านขวาวตำบลปะเคียบอำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ รถบรรทุกหกล้อ นำดินมาเทครับ รถแบคโฮ ก็รอรับ โยนลงไปที่ บริเวณหลังคันนะครับที่เราจะทำหลังคันเนี่ยแหละ เนื่องจากว่าน้ำเยอะเหลือเกิน ขุดเอามาจากจุดเริ่มต้นของหน้างานครับมาเทจุดนี้
เป็นยังไงแน่ดูเดือดบ่
จุดกึ่งกลางของหน้างานครับ เอส เค หนึ่งสี่ศูนย์ครับเสียบฟอร์ด ยืนประจำตำแหน่ง ส่วนขุนพลรถแบคโฮก็จะกระจายกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังฝั่งนู้นนะครับสามคันพี่ตุ่มตามป๋าเจาะ แล้วก็หนุ่มเบียร์ ส่วนป๋ายาก็อยู่บริการดินให้กับรถหกล้อครับ เสียบฟอร์ดก็รอรับอยู่ณจุดจุดนี้ กลับลำแล้วก็ถอยเทบนถนนเลยนะครับ กลับลำตรงนี้แล้วก็ถอยมา เสียแนนออกไป เสียแทนถอยมา เป็นทรายครับ หน้างานที่นี่เป็นดินทราย อยู่ใกล้กับแม่น้ำมูลนะครับ ถอยยาว เหมือนมันจะจมฝั่งนี้ ทำไมไม่เบียดซ้ายล่ะครับ กิ้วแห้งบ่ มันกิ้วแห้งนะครับเป็นภาษาอีสาน ก็คือจุดนี้มันจะเป็นลักษณะแคบคอขวดครับ พอดีกับรถเลย ตักแล้วก็โยนลงไปเสียฟอร์ด งานสบายๆครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดแนวร่วมนะครับหกล้อได้วิ่งเที่ยวห้าสิบบาท แมคโครนี่เดือนละห้าหมื่น ยาวไปนายส้ม ว้าวว้าวว้าว <laughs> คลอง ลงคลองลงคลอง <laughs> ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ซ้ายหน่อย ไปไปไปเลย ผมจะลงแต่คลองอย่างเดียวเลยเอาที <laughs> นายส้ม นี่ครับ ถ้าเกิดว่าเป๋ลงมาฝั่งนี้นะคลองน้ำนะเนี่ย อันตรายครับ โอ้โอ้ เสียนุมาแล้ว มีเบิ้ลหน้ากล้องด้วย สบายสบาย <laughs> นี่ ต้องอย่างนี้
ไอ้ตีไอ้ตีจะถือโจมตีหนักแล้วไอ้ตี
ถอยยาวเสียแน่น ไปเรื่อยๆครับทรงนี้แหละครับ เป้าหมายก็โค้งด้านหน้า ระยะทางก็ ไกลพอสมควรนะ ร้อยเมตรได้ครับ โยนลงไปเสียฟอร์ด ตรงนี้ก็จะเหลือไว้เป็นคันดินกั้นไว้ครับ กั้นไว้บังคับรถ ปิดท้ายแล้วกันครับ คันนี้เสียแทน ยาวมา
ต้นต้นวางโทรศัพท์เลยติดสาย
อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ย เดินหน้าเลยลูกพี่ จวดจวดจวด ขวาหน่อยขวาหน่อย โอ้มารอบนี้ชิดซ้ายเกินไปครับ รอบที่แล้วนี่ขวามากไป ยาวไป ตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียวเหยียบ ซ้ายไปซ้ายไปซ้ายไปอีก ซ้ายไปอีกโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะลงข้างทางเอาไหมไหมเดินหน้าไหม เออ นี่บ่ได้บ่ได้ พอซ้ายไปซ้ายไป ซ้ายซ้าย ซ้ายไป อีก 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 อ้าวบอกว่าอีกอีก
บ่มีแรงแล้ว
ไม่มีแรงแล้วบอก
บ่ได้กินเอ็มร้อยเดะ
อ๋อไม่ได้กินน้ำ
บ่ได้กินน้ำหวาน
เออ <laughs> กินร้านไหนกินน้ำร้านไหน
ร้านหยังก็ได้ แซ่บคือเก่า
การกินน้ำมันก็มีพลังในการทำงานนะครับ นะ เออมันก็จังสั่นละพอเป็นอย่างดอก <laughs> ไป นี่ขนาดมีคันบังคับไว้นะรถมันก็ยัง อยากจะเป๋อยู่ ตัวนี้เนี่ยเนี่ยจากตรงนี้นะครับ จากรอยล้อเถอะไปอีกนิดนึงเนี่ย ก็จะเป็นจุดที่เขา อ่าแมคโครเนี่ยเขาเขาเคลียร์ลิงก์ ค่อนข้างชันนะครับเคลียร์ลิงก์ทำทางเดินด้านล่าง ลักษณะจะเป็นเดียวกับเหมือนฝั่งนี้ครับอ่าเดี๋ยวพามาดู เนี่ย เนี่ยด้านหลังเสียฟอร์ดเนี่ย เนี่ยครับจะชันแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นถ้าซ้ายมากหรือขวาเกินไปก็ อาจจะ ทรุดได้ แล้วเราเทบนถนนด้วยนะครับคนขับ มองที่กระจกหลังก็จะ
ตีอยู่นี่ดึงกันสองรอบแล้วไอ้ตี
ลำบากนิดนึง โอ้อยู่นู่นเขาบอกว่ามีดึงกันสองรอบแล้ว มีวอมา รถอีหยังล่ะดึงรถยัง
หกล้อหกล้อรถเปล่า
โอ้ หกล้อรถเปล่าติดโลมแล้ว อยู่ฟังนี่สิตกคลองแล้วอาแทนมาหัน โอเคครับเจอกันใหม่ครับ